ครับ สวัสดีครับผมพิเชษสมบัติผู้จัดการฝ่ายขายจากโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะครับผมมารีวิวรถที่เรียกว่า แต่งเพื่อโชว์เพื่อเป็นแนวทางในการขายนะครับซึ่งปกติเนี่ยเวลาผมแต่งรถที่ถ่ายลงคลิปก็คือจะเป็นรถที่แต่งเรียบร้อยพร้อมส่งมอบตามที่ลูกค้าสั่งไว้นะครับอันนี้เป็นคลิปพิเศษเราทำแต่งโชว์เพื่อเป็นแนวทางในการ ซื้อรถของลูกค้านะครับคันนี้ก็คือจะเป็นตัว สี่ ประตู สองจุดสี่ entry นะครับเกียร์ออโต้ยูโรห้าราคาปัจจุบันก็ เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พัน นะครับสำหรับสีเทาดำสีบรอนซ์เงินนะครับสีขาวก็ถูกลง เจ็ดพัน บาทมาดูกันว่ามีแต่งอะไรกันบ้างที่ทำให้รถคันนี้ดูเท่ดูอ่า ซิ่งมากขึ้นนะครับอย่างแรกก็คือเราอัปเกรดนะครับผม ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับคันนี้ก็คือจะเป็นไฟของเกรด mid ก็เบิกมาติดตั้งคันนี้ได้เป็นไฟแท้นะครับผมตรงนี้นะครับเพิ่มจะทำให้รถดูหล่อดูเท่มากขึ้นนะครับสำหรับ ไฟไฟด้านหน้าส่วนอย่างอื่นก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับเดิมๆนะครับมาดูด้านข้างคันนี้ก็จัดเป็นทรงในแนวแบบ กึ่งกึ่งสูงกึ่งเตี้ยนะก็น่าจะเป็นภาษาวัยรุ่นน่าจะเป็นทรงอะไรยีราฟยีราฟแคระประมาณนี้ครับผม นะครับเป็นตัว N ที่ยกสูงขึ้นมานิดหนึ่งก็เปลี่ยนล้อนะครับเป็นล้อซิ่งขอบสิบแปดนะครับผมยางสองห้าห้า ห้าห้า สิบแปดตัวล้อลายใหม่ลูกค้าเลือกได้ว่าชอบลายไหนสไตล์ไหนเราก็จัดให้ได้ นะครับผมอ่าแล้วก็เพิ่มนะครับ บันไดข้างให้นะครับบันไดข้าง นะบันไดข้างเพื่อสะดวกในการใช้งานขึ้นลงหรือว่าเป็นทรงของมันอย่างเงี้ยครับผมตามตามใจชอบนะครับด้านหลังก็เป็นตัว ล้อเหมือนกันครับล้อขอบสิบแปดเหมือนกันตัวออฟนะครับหน้าก็ กว้างนะครับหน้า เก้าจุดห้า หลัง สิบจุดห้า ครับตรงนี้เพิ่มความเท่ความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับ แต่งเต็มเต็มซุ้มล้อเพราะว่าตัว Z Edition เนี่ยโป่งล้อมันจะใหญ่นะครับผมตรงนี้แล้วก็ด้านท้ายอัปเกรดนะครับผม เป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับผมไฟท้าย แอล อี ดี เป็นไฟเลขสามนะครับเราเบิกของตัวท็อปมาติดตั้งได้เลยนะครับด้านหลังนะครับเพิ่มความพรีเมียมก็สามารถติดตั้งตัว คาร์ครอบ ครอบไอตัวท้ายให้นะครับ ตัวนี้เพิ่มความสปอร์ตมันจะเป็นตัวของตัวรุ่นเดิมครับเป็น Smart and Cool ตัวนี้ก็สามารถเบิกมาติดได้นะครับผมอันนี้ นะครับสามารถอัปเกรดได้เพิ่มความเท่แล้วก็ มุมมองที่เรียกว่า สะดุดสายตานะครับผม มาดูภายในนะครับคันนี้ อย่างที่ผมบอกก็คือเรา entry เราแต่งเป็น mid ได้นะครับ นะครับเป็นเกรด mid ได้นะครับ ก็คือเปลี่ยนเป็น นะครับดูเลยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมซึ่ง entry จะไม่มีเราก็อัปเกรดให้นะครับ ก็คือ control เครื่องเสียงฝั่งซ้ายแล้วก็ ควบคุมข้อมูลการขับขี่ของจอจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับผม นะครับ อันนี้ติดตั้งเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ตัวหน้าปัดก็เปลี่ยนเป็นตัว mid ให้นะครับผม ครับเป็นตัว เขาเรียกว่าแสดงข้อมูลการขับขี่ต่อกับระบบตรงนี้ได้ครับ ตรงนี้ก็สามารถอัปเกรดได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่คันนี้ยังไม่ทำก็คือสามารถติดตั้งครับ ชุดพับกระจกได้นะครับพับแบบออโต้ได้นะครับ แล้วก็มีสวิตช์ เปิดปิดได้ เดี๋ยวผมจะ เอาคลิปแปะให้ดูนะครับว่ามันติดตั้งเพิ่มยังไงการทำงานยังไง เพราะว่าส่วนปกติผมผมจะทำในรุ่น สองจุดแปด โฟร์ wheel อยู่แล้วตัวพับกระจกออโต้แล้วก็ตัวนี้ก็จะติดตั้งระบบเข้าไปได้อีกนะครับเรียกว่า แต่งแบบนี้สไตล์นี้นะครับ จบที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ คือไม่ได้บวกอุปกรณ์เพิ่มจัดให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะครับผมหรือว่าถ้าลูกค้าบอกว่าอยากได้รถเดิมๆไว้ใช้งานก็สามารถทำได้ครับ เราก็มีโปรดอกเบี้ยพิเศษให้ก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ สูงสุดก็ประมาณ ห้า ห้าถึงหก ปี แล้วแต่เงินดาวน์พูดง่ายครับตัวดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วแต่เงินดาวน์ลูกค้านะครับ เราจัดได้สูงสุดก็ประมาณ เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ ตรงนี้ รายละเอียดการติดต่อนะครับ ทักทายมาใน ไลน์ Official นะครับ ผู้จัดการพิเชษครับ แอสไซ พิเชษนะครับ ตามที่ขึ้นในหน้าจอนะครับ ส่วนอยากได้แต่งแบบไหนสไตล์ไหนนะครับ อุปกรณ์แบบไหน เพิ่มรถยังไงก็คุยกันได้ครับ เดี๋ยวผมทำใบเสนอราคาส่งให้นะครับ รับรองว่าแต่งแล้วถูกใจลูกค้าแน่นอนครับ เพราะว่าเราแต่งรถถูกใจลูกค้าแน่นอนลูกค้านำไปใช้ก็อย่างมีความสุขแล้วก็ ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพของรถนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้ฝากลูกค้าด้วยครับ อยากได้แบบตัว Z แบบนี้ครับ ผมแต่งในสไตล์ Z Runner ก็ได้ครับถ้าพูดภาษาภาษาวัยรุ่นเงี้ยครับยีราฟซิ่งอะไรยีราฟแค่อย่างเงี้ยก็ได้ครับผมผู้จัดการพิเชษจัดให้ครับไฟแนนซ์บริการทุกที่ทั่วประเทศนะครับ ผมมีไฟแนนซ์บริการทุกจังหวัดถ้าไม่ส่งมารับรถก็สามารถใช้บริการรถสไลด์ส่งได้ครับถึงหน้าบ้านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ